สวัสดีครับทุกท่านครับ TT Unboxing มาเลยครับ เรื่องราวการ Unbox แนะนำสินค้าใหม่ของทาง TT Thermaltake ครับ วันนี้ผมหยิบเอาเคสที่ต้องบอกว่าหลายๆ คนพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ เป็นเคสทรง Tower ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมกับ The Tower 300 ตัวนี้ครับ สำหรับ The Tower 300 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัว Snow Edition หรือสีขาวนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยสีที่เป็นตัว The Tower 300 เนี่ยออกมามัน 7-8 สีเลยนะ หลากหลายมากๆ แล้วแต่ความชื่นชอบหรือดีไซน์ที่ทุกคนจะเลือกซื้อเลือกใช้ ดีไซน์โดยรอบนะฮะ นอกจากสีขาวแล้วก็ขนาดที่เป็นทรงผมใช้คำว่าเป็น micro case แล้วกันนะครับ ก็จะมีกระจก tempered glass 3 แผ่นก็จะมีด้านหน้านะครับ เป็นแผ่นหลัก 1 แผ่น แล้วก็ด้านข้าง 2 แผ่นที่เป็นแผ่นเล็ก ซึ่งบริเวณนี้วิธีการถอดเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับในการที่จะถอดแล้วก็จัดการกับมันนะครับ ด้านข้างครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตะแกรงรังผึ้งเลย ซึ่งด้านในจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นในจุดที่สามารถถ่ายเทอากาศได้ค่อนข้างดี เพราะว่าบริเวณนี้สามารถติดตั้งได้พัดลมสูงสุดถึง 3 ตัวนะครับรวมไปถึงหม้อน้ำ radiator จะอยู่ฝั่งนี้ ด้านหลังครับก็จะเป็นฝาปิด ซึ่งจะเป็น cover ลักษณะเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นที่เป็นแม่เหล็ก magnet ที่สามารถถอดออกมาได้ แล้วก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งที่สามารถติดตั้งพัดลมได้ 12 เซน 14 เซนได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านหลังของเคสหรือด้านหลังของเมนบอร์ด แล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นพื้นที่ของ power supply ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยสามารถติดตั้ง power supply ในสูงสุดเลย 22 เซนติเมตรคือลูกใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ วัตต์สูงๆ สบายมากนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวตะแกรงรังผึ้งจะช่วยในเรื่องของ Air Flow การถ่ายเทอากาศด้านในมีฟิลเตอร์กรองฝุ่น บริเวณนี้เนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นจุดติดตั้งที่เป็นในส่วนของ VGA ซึ่งก็จะต้องมีพื้นที่ในการถ่ายเทของอากาศได้แบบเต็มๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปดูรายละเอียดด้านในเนี่ยผมจะให้ดูวิธีการเปิดฝาหรือถอด เพราะว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างสะดวกนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก tempered glass 3แผ่นอย่างที่บอกไปความหนาเนี่ย3มิลลิเมตรนะครับวิธีการคือคุณ มันจะเป็นแบบ push แบบนี้ครับนะฮะกด แล้วก็จะมีสลักด้านล่างยกออก นะครับด้านข้างใช้วิธีการดึงเลยมันจะเป็นหมุดนะครับแล้วก็ยกออกแบบนี้ นี่ จะเป็นหมุดบนล่างนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ฝาด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับที่เป็นตะแกรงรังผึ้งก็เป็นหมุด แล้วก็ยกออกด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาดูด้านในพื้นที่ในการติดตั้งเมนบอร์ดก่อนเลยนะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าตัวนี้เป็น micro case ซึ่งเมนบอร์ดที่สามารถติดตั้งได้จะมี 2 ไซส์เท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัว Micro ATX แล้วก็ Mini ITX ส่วนด้านข้างนะครับ สามารถติดตั้งหม้อน้ำหรือ Radiator ได้สูงสุด 3 ตอน ใหญ่สุดเลยคือ 420 มิลลิเมตรนั่นหมายความว่า 360 420 ได้สบายๆอาจจะ 1 ตอน 2 ตอน 3 ตอนได้หมดเลย ส่วนจุดติดตั้งพัดลมนะฮะด้านข้างนี้ได้ 3 ตัว ด้านบนจะติดตั้งมาแล้ว 2 ตัวที่เป็นตัว CT14 ด้านล่างตรงนี้อีก 1 ตัว ด้านหลังได้อีก 2 ตัวนะครับก็สามารถติดตั้งพัดลมได้แบบเต็มๆ ส่วนต่อมาครับกราฟิกการ์ดเนี่ยจะเป็นทรงแบบแนวตั้งแนวทิ้งดิ่งลักษณะแบบนี้ จะมีความยาวตั้งแต่บริเวณนี้นะฮะ expansion slot ตรงนี้จนถึงด้านล่างเลย expansion slot เนี่ยให้มา 4 ช่อง การ์ดที่เป็น 3 สล็อตเนี่ยก็สามารถใส่ได้แบบสบายๆ ความยาวตรงนี้สูงสุดเลยนะครับ 400 มิลลิเมตรนั่นหมายความว่ากราฟิกการ์ดตัวใหญ่ๆ รุ่นท็อปๆตัวนี้ติดตั้งได้แบบสบายๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านใน อีกจุดหนึ่งก็คือตัว CPU cooler จากตัวด้านหลังเมนบอร์ดตรงนี้สามารถรองรับ CPU cooler ได้สูงสุด 21 เซนหรือ 210 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จัดเต็มฮาร์ดแวร์ได้แบบเต็มๆได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังจุดติดตั้ง SSD กันบ้างครับ พื้นที่ด้านหลังเมนบอร์ดจะมีตะแกรงบริเวณนี้ 1 จุดนะครับ ซึ่งสามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกมาติดตั้ง SSD หรือ Hard Disk ได้นะฮะ แล้วก็ถอดออกมาเพื่อ service ในส่วนของตัว CPU cooler ก็สามารถทำได้สะดวก ซึ่งบริเวณนี้สามารถติดตั้ง Hard Disk นะครับที่เป็นจานหมุนเนี่ย 3.5 นิ้วเนี่ยบริเวณนี้ได้ 2 ตัว และจะมีด้านข้างอีก 1 ตัว รวมกันเป็น 3 ตัว SSD ครับที่เป็น SATA 2.5 นิ้วนะครับบริเวณนี้ได้ 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังด้านข้างตรงนี้ได้อีก 1 ตัวรวมกันเป็น 3 ตัวเหมือนกัน ส่วนช่องลอดสายต่างๆ ช่องเก็บสายนะครับเขาก็จะมีหมุดมีหลักมาให้นะครับสามารถจัดเก็บสายได้แบบสะดวกสบาย ด้านล่างนะฮะจะเป็นพื้นที่ของ power supply อย่างที่บอกไปนะครับกำลังวัตต์สูงๆ ลูกใหญ่ๆ ขนาดความยาวประมาณสัก 22 เซนเนี่ยได้สบายๆ โดยส่วนใหญ่แล้ว power supply อยู่ประมาณ 20-18 เซนโดยประมาณนี้ ส่วนด้านบนก็จะมีช่องลอดสาย เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยนะครับ expansion slot หรือ I/O ต่างๆ จะอยู่ด้านบน ซึ่งคุณสามารถเสียบจากด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเสียบด้านในได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวก แล้วฝาด้านบนก็สามารถถอดออกได้แบบสบายๆนะครับแค่ดึงฝาแบบนี้ก็สามารถที่จะ จัดการกับเรื่องสายต่างๆ ได้ ซึ่งด้านบนจะมีช่องลอดสาย 2 ช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังครับ สำหรับในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อหรือ I/O port นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนด้านหน้านะฮะ สะดวกสบายง่ายนะฮะเห็นชัดเลย ก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ reset switch USB 3.0 ที่เป็นเวอร์ชัน Type A นะครับ USB Type C เวอร์ชัน3.2 นะครับ แล้วก็ audio jack ครับ หูฟังไมโครโฟนอย่างละ 1 พอร์ตนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะต้องบอกว่าสำหรับเคสที่เป็น The Tower 300 นะครับ Snow Edition ตัวนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่ามันสามารถที่จะวางเป็นแบบแนวนอนได้ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีชุด kit นะฮะซึ่งมันต้องมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นชุด kit ในการวางแบบแนวนอน แล้วก็เปลี่ยนฝาด้านล่าง เดี๋ยวผมจะมีมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหานะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งเมนบอร์ดที่เป็นตัว Micro ATX ได้ Mini ITX ได้การ์ดจอที่เป็น กราฟิกการ์ดขนาดความยาวประมาณ 40 เซนได้นะครับ power supply ลูกใหญ่ได้ แล้วผมแอบเห็น modder เนี่ยติดตั้งชุดน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยติดตั้งความยาวสูงสุดได้ 3 ตอน คุ้มค่าได้เรื่องของความเท่ความสวยด้วยนะครับ มีสีสันออกมาประมาณ 7-8 สี ก็เลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ The Tower 300 Snow Edition ตัวนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ